หน่อยนะคะ เอาละค่ะเรามาสู่เนื้อหาของเราครั้งที่แล้วเด็กๆบอกว่า คุณครู ให้เรียนในเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุวันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของความภูมิใจในท้องถิ่นแต่นะคะให้ดู ผลงานของนักเรียนห้องนี้นิดหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา นะคะ โบราณวัตถุนะโบราณวัตถุของใครเนี่ยยกตัวอย่างเขาบอกว่ามีดาบมีศิลาจารึก เด็กหญิงนิตยานะคะ เด็กหญิงนิตยาบอกว่านี่คือหลักศิลาจารึกแล้วก็ดาบเป็นอาวุธเป็นโบราณวัตถุนะคะ การอนุรักษ์สถานที่หรือการดูแลโบราณวัตถุก็คือรักษาความสะอาดของสถานที่ที่ไป ไม่ทำลายโบราณวัตถุนะคะ วันนี้ให้ดูตัวอย่างอีกนิดหนึ่งเด็กหญิงรพีพร เด็กหญิงรพีพรเห็นไหมแจกันเล็กๆของนิตยาก็เป็นศิลาจารึกของ รพีพรก็เป็นแจกันนะคะรูปแจกันที่เป็นลักษณะของ แจกันโบราณบ้านเชียงนั่นเองนะคะเอาอีกคนหนึ่งก็เป็นแจกันเหมือนกันชนิดาก็มีแจกันสีเหลืองลวดลายนะคะลวดลายเป็นยังไง ลวดลายน่าสนใจไหม นะคะเอาคราวนี้เรามาดูของจริงบ้าง ของจริงคืออย่างนี้นะคะของจริงนี่แหละของจริงที่ถ่ายมาจาก ภาชนะดินเผาลายเขียนสีนะคะปากบานก้นกลมมีเชิงลายเขียนสีแดงมักเขียนเป็นลายก้านกดก้นหอยดอกไม้และลายเลขาคณิต เด็กๆเรียนเลขาคณิตแล้ว ดูสิลายเลขาคณิตอยู่ตรงไหน พบได้ที่วัฒนธรรมบ้านเชียงนะคะสมัยก่อนประวัติศาสตร์ บ้านเชียงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะอันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างโบราณวัตถุนะที่เราเรียนไปแล้ว มีตัวอย่างอีกนิดหนึ่ง โบราณวัตถุที่คุณครูกล่าวถึงนอกจากเป็นเรื่องของ เครื่องใช้แล้วนะคะเรายังมี ตัวอย่าง มาดูตัวอย่างนี่เราเรียกอะไรคะลูกโบราณวัตถุเหมือนกันเป็นกำไลใช่ไหม เป็นกำไลเป็นเครื่องใช้ทำด้วยโลหะนะคะทำด้วยโลหะ นี่ก็ขุดพบได้ที่บ้านเชียงเหมือนกันนะคะเป็นเครื่องประดับ นะคะเด็กๆสังเกตที่ว่าเราไม่ใช่มีแต่แจกันเราไม่ได้มีแต่อาวุธแต่เรายังมีเครื่องโลหะนะคะ มีอะไรอีกกำไลสำริดนะคะกำไลสำริดแบบต่างๆนะทัพพีสำริด นะคะมีทัพพีสำริดก็คือเป็นโลหะนั่นเองเด็กๆเคยรู้กระดูก รู้จักกระดูก มาดูนะคะสมบัติของ ชายคนหนึ่ง สมัยเมื่อ 3,500 ปีมาแล้วนะคะ เป็นคนสูงที่สุดที่พบ 185 เซนติเมตรมีสมบัติแปลกกว่าคนอื่นๆดังที่เห็นในภาพนะคะมีใบหอกมีปิ่นปักผมทำด้วยกระดูกกิ่งเขาเก้งและเขี้ยวเสือ เป็นจี้ของสร้อย นี่อาวุธสิ่งของเครื่องประดับนะคะที่ พบที่ หมู่บ้านเชียง วันนี้คุณครูทบทวนให้ดูอีกรอบคราวที่แล้วเราไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนิดหนึ่ง นะคะดูตัวอย่างโครงกระดูกมนุษย์นิดหนึ่งดีไหม นี่ตัว ของจริงนะคะนี่ของจริงเป็นลาย รูปทรงลายนะคะที่คุณครูนำมาให้ดูเนี่ยเห็นไหมคะ มีเยอะแยะเลยนะคะนี่เป็นหนังสือที่ ให้เราได้ดูแลช่วยกันอนุรักษ์นะคะซึ่งเป็นลักษณะของใช้ เรามาดูกระดูกนิดหนึ่งดีไหม เดี๋ยวคุณครูหาก่อน อ้าวกะโหลกอันนี้เป็นกะโหลกนะคะ ศีรษะโครงกระดูกนี้ ข้างๆโครงกระดูกก็มีกระสุนดินเผาใช้ยิงด้วยนะคะ ขุดพบได้ที่บ้านเชียงนี่แหละ อ้าวนี่อะไรนะเนี่ย นี่ฟันนะคะแสดงฟันที่มีแมงกินจนผุหมดเห็นไหมเหลือแต่นี่แหละ ฟันของพวกเราเนี่ย ถ้าออกมาเป็นโครงฟันแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะก็ยังหลงเหลือขุดพบได้นะตัวอย่าง อ้าวหน้ากะโหลกผู้ชาย น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวนะคะไม่น่ากลัวเลยนะคะอ้าวนี่ตัวอย่างโครงกระดูกที่ขุดพบได้นะคะวันนี้เรามาต่อนะคะประโยชน์ของ การเรียนเรื่องโบราณวัตถุนะคะโบราณสถาน ทำให้เราได้รู้แหล่งเรียนรู้ในเรื่องของนะคะหลักฐานทางโบราณคดีวันนี้เราก็จะมาดูว่าในท้องถิ่นของเรานั้นมีอะไรที่ให้เกิดความภาคภูมิใจบ้าง เด็กๆมาดูสิ่งของใช้ เดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมกันนะคะอ่านพร้อมกันลูกความภูมิใจ คราวนี้เรามาต่อนะคะจากโบราณสถาน ลองอ่านต่อสิลูกเป็นความรู้ ให้อ่านใบความรู้นิดหนึ่งนะคะภูมิปัญญาในชุมชนหรือในท้องถิ่นของเราเนี่ยก็คือความรู้ความคิดและก็การกระทำของบรรพบุรุษของคนนะคะในชุมชนที่ใช้วิธีแก้ปัญหา เรื่องต่างๆให้กลายเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างนะคะอย่างมีความสุขนั่นเอง ภูมิปัญญาในชุมชนหรือท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ทำให้ทราบว่าคนในแต่ละท้องถิ่นมีความฉลาดสามารถปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติและสามารถดำรงชีวิตได้ดีเห็นไหมคะว่าทำไมเขาถึงสร้างสิ่งของขึ้นมาเพื่ออะไรล่ะ เพื่อการดำรงชีวิตนั่นเอง มาดูตัวอย่างนะคะภูมิปัญญาในท้องถิ่นที่น่าภาคภูมิใจและควรแก่การอนุรักษ์